โอเคครับ ก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมท่านผมตอนนี้คุณอยู่ผมในการเล่นเกมเกมนี้ชื่อว่า Do You Copy นะครับผม ก็เราก็มาต่อกันเลยนะครับกับ <laughs> ไม่รู้สิรอบนี้ผมจะได้ฉากจบแบบไหนนะฮะแหมจะได้ good หรือ bad มาดูกันนะครับผม โอเค เริ่มกันเลย รอคนจาก Tower สอง ติดต่อมานะ เราเป็น Tower สี่ แล้วก็มีรูปสัตว์ประหลาดแล้วก็ตามหาคนคนหายบลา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  มนุษย์หมีหมูไม่ใช่นะมันซอพาร์คอืมซอปลัก แม่ จังหวะนี้ไม่มีอะไรทำฮะ Tower สี่เพื่อนเอ้ยเอ้ยเรา Tower สี่นี่หว่า Tower สี่นี่คือ Tower สองนะ นี่คือการเช็คขึ้นวิทยุทราบแล้วเปลี่ยนว่า Tower สี่นี่หว่าลืมลืม <laughs> Tower สี่เรารับทราบแล้วเอ้ย Tower สองรับทราบแล้วโอเคเยี่ยมมากเลยคืนนี้ผมขอพอแค่นี้นะทราบแล้วเปลี่ยน ก็เปลี่ยนกะไอประมาณนี้ นี่เราแปลแบบรวดรัดเลย <laughs> รู้สึกแปลแบบโคตรมยุมายะเลยฮะ นี่สับสวิตคันเอาเว่น นี่เดฟสเต็ปเดฟสเต็ปเอ สั้นหนึ่งยาวสองบลาบลาบลาอืม เฮ้ยมีเสียงมาแล้วฮะ สวัสดี สวัสดี มีใครอยู่นั่นไหม อืมรับทราบแล้วนี่คือ Tower สี่ทราบแล้วเปลี่ยนเออคือตอนนี้ผมเห็นว่าคลื่นสัญญาณนี้มันว่างเลยติดต่อเข้ามาผมต้องการให้คุณช่วยคือบางอย่างอ่ะตอนนี้ผมหลงแล้วบางอย่างมันกำลังตามผมมาได้โปรดช่วยผมที โอ้โอ้ โอเคขอให้คุณใจเย็นแล้วก็บอกว่าคุณอยู่ไหนผมไม่รู้แต่ตอนนี้มันมีอะไรบางอย่างกำลังตามผมผมกำลังวิ่งคุณต้องช่วยผมผมไม่อยากตายที่นี่ โอเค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 เดี๋ยวผมจะทำการเปิดไฟทราบว่าเปลี่ยนประมาณนี้นะฮะ โอเคไหนดูหน่อยสิ เรามาสับสวิตช์กันปัง เฮ้ยมาแล้วใช่โอเคคือคือผมเห็นคุณแล้วผมก็จะไปหาคุณขอบคุณ ด้วยความยินดีครับ You're welcome แหมเปิดค้างเลย <laughs> part นี้ผมขอไม่ยาอนุญาตไม่ตัดนะครับเนื่องจากเหนื่อย เนื่องจากว่าก็ render คลิป Doom ทิ้งไว้นะเอ้ยมาคือดูนะตอนเนี้ย คือผมไม่รู้มันผมอยู่ที่ไหนอ่ะแต่แบบผมแค่มา camping อ่ะแล้วก็แบบว่าว่าจะมาพักผ่อนสักสองสามวันสองวันแต่ผมผมว่าผมทำผิดพลาดอ่ะ อากาศที่สวยงามแล้วก็การวิ่งเล่นแต่ตอนนี้รู้สึกมันจะไม่ดีสำหรับผมแล้วเออผมขอโทษนะที่ผมพูดวนไปแบบเนี้ย ผมก็แค่ไม่อยากให้หัวของผมมันหยุดคิดอ่ะคุณรู้ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะไปหาคุณนะยังไงก็ตามผมต้องทำมัน โอเค นายทำได้เพื่อน Do it now ตอนนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไรไว้จ้า อืม เปิดไฟฮะ แม่ ตอนนี้นี้ รอเพื่อนอย่างเดียว แม่เจ้า เฮ้ย คือตอนนี้ผมมาถึงทางแยกอะ แล้วผมไม่รู้ผมจะไปทางไหนดี ทางซ้ายกัน บอกมัน โอเคดี ทางซ้ายนะ ผมกำลังไป ก็นี่นะฮะ ผมจะบอกให้เขาไป tower สองนะ นี่ก็ตรงมาตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงไปอีก ขึ้นมาทางนี้ แล้วก็ตรงไป ตรงไป ตรงไป ตรงไปเลี้ยว เราจะไม่อ้อมโลกเหมือน part ที่แล้วนะ part ที่แล้วมันอ้อมโลก นี่ขึ้น tower ทุกคนจะจบแบบ happy ending นะฮะ แหม โอเคฮะ มา ตอนนี้ไม่มีอะไรทำ แหม ตอนนี้เพื่อนเรายังไม่ติดตามมานะครับ วิ่ง What the fuck เดี๋ยวนี้ อะไรเนี่ย สวัสดีเมื่อกี้นายพูดอะไรนะฮะ อะไรนะ คือผมไม่ได้พูดอะไรไปนะ แต่ดูนะ คือ คือผมเมื่อกี้ไม่ได้ทำอะไรจริงๆนะ Jesus Christ โอ้พระเจ้าใครก็ได้บอกทีเมื่อกี้ โอ้ ตาแดงมาแต่ไกลเว้ย อีหนูอีนา ตาแดงมาแต่ไกลเว้ย ตาแดงก็ใช้ยาสิลูก แม่ ตอนนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไรนะ แม่ แม่เจ้า มาฮะ รอรอ <laughs> รอเพื่อนมานะ จังหวะนี้แล้วก็นอนได้ไหมเนี่ย เฮ้ย มีเสียง เสียงมันว่า นั่นมันอะไรอ่ะ นายเห็นมันไหม แต่ได้ยินมันหรือเปล่า นี่ เพื่อนเราส่องแสงไฟฮะ โอ้โอ้โอ้ โอ้ ใช้ได้ไหม โอเค รีบออกมาตามทางเดี๋ยวก็เจอผมแล้ว ไม่ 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 คือนายไม่ได้ยินหรือไงฮะ คือมันไม่ใช่แล้วอ่ะ คือตอนนี้นายไม่เห็นมันอ่ะ อะไรวะ จะสื่ออะไรพี่น้อง เฮ้ย เฮ้ย มีเสียง เฮ้ย ฉันคิดว่าฉันหลงนะ หลงทาง แต่ ฉัน ฉันเดินเป็นนักเดินทางที่หลงทางเหมือนกันนะ อะไรวะ เพื่อนมึงอย่าเพิ่งคิดลบดิ นายต้องรอด ถึงแม้รอบที่แล้วนายจะรอดแต่เราไม่รอด <laughs> รอบนี้เราต้องทำให้รอดทั้งสองนะ แม่เจ้า เปิดไฟไป เปิดครั้ง โอ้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  โอเค เปิดปิด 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 เดฟ เดี๋ยว เดฟสเต็ปแบบ อี ดี เอ็ม มา เปิดปิด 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 ก็ยังไม่มีอะไรนะครับ แหมต้องรอ อืม ปะตุ ตุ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 อ้าวอะไรเนี่ย เป็นใบเอกสาร โอ้ มีคนหายนะ เมื่อกี้เขียนเขียนวันที่ไว้ ตรงนี้มีการต้มน้ำ แหม เรามาทำเป็นบ้องได้ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ <laughs> ไอ้นี่ก็จะเขียวอย่างเดียวเลย อ่ะ ตอนนี้ไม่มีอะไรทำครับ เพื่อนก็ไม่ติดต่อเข้ามา เปิดไฟเว้นไปก่อน เฮ้ยลมเย็นเย็นเรามาเว้นชักว่าว ไม่ใช่ละ <laughs> อย่าคิดลึกนะ หมายถึงว่าวจุฬานะครับ แหม ว่าวของพี่มันอันใหญ่นิดเดียว มันดูย้อนแย้งนะ <laughs> เนื้อเพลงดูย้อนแย้งยังไงไม่รู้อ่ะ อืม ตรงนี้มีถังอ่ะ เราจุดระเบิดถัง แล้วก็เผาหอคอยเป็นสัญลักษณ์ให้เพื่อนวิ่งมาหานะฮะ <laughs> เป็นความคิดที่โง่สิ้นดี <laughs> สวยงามแต่สิ้นเปลือง แหม คำนี้ใช้ได้จริงๆ เฮ้ย เพื่อนจะไม่ติดต่อมาจริงๆอ่ะเนี่ย part ที่แล้วผมตัดเหลือสิบนาทีไง แต่ part นี้ไม่รู้จะกี่นาทีนะ ถ้าสมมุติแบบผมเหนื่อยผมก็ไม่ตัดนะ <laughs> ผมขออนุญาตถ้าผมเหนื่อยผมจะไม่ตัดนะครับ ผมจะลงเลย อ่ะ คุณเห็นแม่น้ำไหม เออ คือผมเห็นแม่น้ำแล้วก็ อะไรอ่ะ แบบ อะไรอ่ะ มันดูเหมือนแบบอะไรบางอย่างอ่ะ เหมือนดูเหมือน อ้าว เห็นอะไรอ่ะ เออ ให้คุณไปที่เหมือง เข้าใจไหม โอเค คุณผมกำลังจะออกไปนะ นะ ถ้าผมออกไปได้ผม ผมติดหนี้คุณนะ ติดหนี้หนึ่งครั้ง โอเค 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 เอาตัวคุณให้รอด อืม เสียง ผมชอบบรรยากาศเกมนี้ อ้าว คุณ กำลังดู แม่น้ำ เร็กซ์ โอ้ โอ้ มีเสียง โอ้ เสียงนั่น อือหือ ฉันไม่ได้โกหกคุณ โอเค ดีดีดี ซับไม่ขึ้นนะเมื่อกี้ ฟังไม่ทันด้วย มันเป็นเสียงซ้อนนะฮะ คุณ ควรที่จะไป ช่วยเขา ฮะ What the fuck Who is that อะไรวะเนี่ย อ่ะจะฉันเจอทางแยกอ่ะ อ่ะ ขึ้นมาด้านซ้ายไปพ่อหนุ่ม โอเค แต่คุณรู้ไหม บางทีผมก็มีความรู้สึกแบบ มีใครบางคนกำลังดูคุณอยู่ เฮ้ย ทำไมมันมาแบบเดิมเลยวะ แต่คุณรู้ไหม คุณไม่ต้องสนใจหรอก ผมก็แค่คิดไปเอง หวาดระแวง ว้าว ผมชอบบรรยากาศเกมเนี้ย มันแบบสุดยอดอะ ไม่น่ากลัว สวัสดี นั่นคุณอยู่นั่นไหม คุณส่งผมมาที่ไหนเนี่ย อ้าว คือผมขึ้นมาหอคอยแล้ว แต่มันไม่มีใครเลย คุณนี่มันไม่ตลกเลยนะ คือผมคือเนี่ย ผมไม่อยากอยู่คนเดียวแบบยาวนานแบบนี้ ช่วยบอกผมทีว่าคุณอยู่ที่ไหน อืม เราก็อยู่ tower สี่ คือตอนนี้ผมไม่อยากอยู่คนเดียว อ้าว คุณก็รู้ว่าฉันไม่อยากอยู่คนเดียว I need to know อืม เฮ้ย ขอบคุณ อ้าว อะไร อะไรอ่ะ ถ้าแปลผิดยังไงผมขออภัยด้วยนะครับ part นี้ถูกๆโดยไทย อ้า นั่นไงได้แล้ว นี่ อุทยานแห่งชาติแห่งหนึ่ง มีคนถูกล่าโดยสัตว์ป่า เจ้าหน้าที่ได้ช่วยเหลืออะไรประมาณนี้นะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้แหละ เราก็จบแบบ good ending <laughs> โอเคครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูด้วยนะฮะ เราก็เข้ามาดูกันขำๆนะฮะ ซึ่งผมก็ไม่มีอะไรจะอัดวงจริงอะนะ ผมก็เล่นเกม Do You Copy นะฮะ โอเคสำหรับ part นี้ผมในการโอเคขอใจพี่ผมเจอกันใน part ต่อไปสำหรับ part นี้ไปครับ บ๊ายบาย